วัสดีครับทุกคนพวกผมช่อง
ตู้กันเดี๋ยว
Mix Survey นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gastopup ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจ add LINE เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืม add ด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gastopup ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยเรามาลุ้น skin กันหน่อยดีกว่าครับทุกคน ใครที่อยากจัด skin เนี่ยก็ต้อง Gastopup เลยนะครับคนดูทุกคน คูปองเหลือนะ เราลุ้น skin นี้ไปด้วยละกัน ดูได้เลย โอ้ ได้ AK102 นะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยทุกคนเคยเห็นหน่วยรบพิเศษไหมครับทุกคนหน่วยรบพิเศษเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวแบบเท่ๆหน่อยนะ option เยอะๆสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยพวกผมก็จะเล่นแบบเหมือนหน่วยรบพิเศษเลยคนดูแบบแต่งตัวแบบรบพิเศษเล่นแบบยุทธวิธี
ไปยัง
tactical ต่างๆนะครับเล่น night เล่นอะไรพวกนี้นะครับก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกทุกคนด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับไปรับชมคลิปกันเลยเหมือนเดิมครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับพี่แบงค์อยู่กับพี่เมาส์แล้วก็น้องฟิล์มน้องชายผมเองนะครับทุกคนเราก็มาเล่นคลังแสง 80,000 นะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในคลังแสง
เฮ้ยมา
80,000 เดี๋ยวเราไปเข้าด้านในกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ย1
ให้ยังให้ยัง
นาทีเนี่ยเขาก็ได้เปิดแล้วนะเหมือนเดิมครับตำแหน่งผมเนี่ยช่วยเขาเคลียร์บอทนะให้พวกเขาเนี่ยได้บู๊กันไปเลยนะครับเราก็ค่อยรอเก็บของแล้ว
รอปลาอยู่
มีตัวกลางด้วยวะวิ่งแล้ว
กัน
ตาย ควาย
ไม่เคลียร์บอทไปยิงให้หมด
เฮ้ยมันมีคนเข้ากลางมีคนเข้ากลาง
เปิดแล้ว เยอะว่ะเยอะว่ะช่วยหน่อย
เฮ้ยต้องขึ้นไปช่วยลงผมปลาอยู่
ไม่ ไม่ไหวไม่ไหวถอยไม่ไหวถอย ตัวแดง
มันอยู่ไหนตะแบง
โอ้ยบอสจริง
เออ save แรก
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ตัวแดงมากเลย
ตัวยูแล้วหน้าผม
โอ้ยหน้าผมตายตายตัวนึงมันอยู่หลังกล้องมันอยู่หลังกล้อง มันย้ายแล้วมันย้ายแล้ว
เรียบร้อยผมตาย แต่ว่าเกมนี้เนี่ยพี่แบงค์รอดนะครับ
แต่ไหนดิ
พี่แบงค์ยิงหมดตี้เลยเราไปดูเกมใหม่กันดีกว่านะครับทุกคน
ไม่มีไหน
อยู่กันในเกมใหม่นะครับ เกมนี้นี่เล่น thermal กันทั้งตี้เลยครับคุณดูแล้วเราเนี่ยก็จะวิ่งยิงให้หมด
ลงไปเก็บกล่อง
map เลยนะ ผมเนี่ยวิ่งตาม
เอ๊ะคือคนไหนคนไหนกำจัด
ให้ทีมงานรักกันให้เขาได้บู๊กันไป
ตอนนี้เล่น
เข้ามาใน map เราก็ฉีดยาเพิ่มพลังกินยาแก้ปวดแล้วก็วิ่งกันไปเลยดีกว่านะครับทุกคนไป
ซีบีเยอะจัด ไปย่องย่องย่องเอากระสุนไปมา
Let's go let's go
ตอนนี้เนี่ย1 นาทีก็เปิดสับประตูแล้วนะครับ
เฮ้ยกลางเหรอ
ปั๊มว่า
1 นาทีเปิด
หมด
เฮ้ยข้าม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 โดดแล้วโดดแล้ว
ข้ามข้ามข้าม เจ็บนักเจ็บนักเจ็บนัก
ตาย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 
ตาย
เออ
น่าจะมีอีกอะระวังนะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ยิงตี้ปั๊มเนี่ยก็ตุยไปแล้วนะครับ1 คนนะครับงั้นเราก็ต้องไป
สไนนะเว้ย ปืนยาวยุ่งหาเลยต้องไปเช็คก่อนนะ ไม่สไนก็ไหน
ยา
เล็งบนเขาเรดาร์กันต่อเพื่อที่จะยิง1
ไหนไหนไหน
นาทีนะครับ เห็นปะผมบอกแล้วว่าเล่นแบบหน่วยรบพิเศษไอ้ก็ดู
ร้อน ตายปะ
ตาย
ไหว
มั้ง
ผมมาเตะแล้วผมมาเตะแล้ว
ผมมันยังไม่ได้ใส่ไหน
ไปอยู่ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายปะ
ตายสองตายสอง
โอเค
อีกตัวนึงล้มอีกตัวนึงล้มขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวมันล้มอยู่
ระวังหลัง
เช็คกันเลย
บอดยิงใครยิงแกอะ
ยิงผมยิงผมยิงผม
ไอ้ปั๊มยังมีอยู่นะ
ไปเจ็บวะ
ผม
สามตายสามตายอีกตัวไม่รู้อยู่ไหน เข้ากลางมาเลยเข้ากลางมาเลย
โอ้โหบอดเกือบว่า เดี๋ยว
ปั๊มหมดปั๊มหมด
บอดยิงใครวะนะหน้าแตกอะ
ผมว่า ไม่รู้ดิ เออแสดงว่ามีคนอยู่
ไปเช็คพยาบาลด้วยเด้อผมล็อกหลังอยู่ปั๊มไม่มีแล้วนะปั๊มหมดแล้ว
แดงมันหายไปตัวอ่ะ ไปเช็คพยาบาลแล้ว เฮ้ยหมาแงนหมาแงน ไม่ตายไม่ตายเอกเอก ไล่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  เจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บจัด
โอ้ดีแล้วมันไม่ยิงโอ้แบบ บอทก็อยู่ตรงมันทำไมบอทไม่ยิงมันวะเนี่ย
มันย่องมันย่อง
มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ข้างใน ขึ้นไปขึ้นไป
แยงหลังเหรอ
แล้วข้างหลังข้างหลังเฮ้ย
โอ้
ตายเอาไอ้เหี้ยตาเมาตายครับ
ตอนนี้เราเสียกำลังไป1คนนะครับ ก็คือว่าพี่เมานั่นเองนะครับ โดนวีเดสยิงนะ
ใส่ในไหมนี่ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ทำไมทำอย่างนี้ว่า
ใช่ดิ
แต่มันไม่ขึ้น
มันเป็นปืนพกเหรอ
มัน VS
อ๋อเราเองอะ
ตัวนี้แหละ น่าจะเนี่ย น่าจะเป็นปืนยาวๆอ่ะ
ตัวแดงหรือเปล่าตีแดงเปล่า ขาดหนึ่ง
น่าจะใช่ ปิงกันหมดยัง
ยัง24เหลือโน่นอ่ะแตกอ่ะ
อ๋อเออ
แตกไม่รู้ไปดูลงนาก่อน
ไปไปไป
ลงนา
บำบัดบำบัด หินหน้าบำบัดเลยที่20อ่ะ เฮียมันตีไหนวะเนี่ย
เราต้องพยายามวิ่งตามกันให้ติดๆนะครับคุณดูถ้าเราเหนื่อยเราอะไรเนี่ยเราก็ต้องแจ้งเพื่อนนะให้เพื่อนรู้
โอ้ยตาย
โอ้ย MK สัตว์ MK ล้ม MK ล้ม ไอ้ตัวนั้นตายปะ
ตาย
สวย
MK เนี่ยเป็นปืนที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับคนที่เขาเล่นไนท์กันนะมันเป็นปืนที่ซุปเปอร์สุดยอดของความแรงเลยครับถ้ายิง
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปรีบตังค์
ปิงปิง
M61 อ่ะเรียบร้อยแป๊บเดียวตุย
ตะเมาปิงแดงแบบ
เอาผม36ต้อง32 อ่ะ
อืมผมบอก ผมมารีนี่อยู่อะ
24
ดูไม่ได้ต้องให้เปิดก่อน
10
อ่ะตรงไหน
20แล้วอ่ะ20 24
แนะนำแนะนำแนะนำแนะ โอเคโอเคสายขวา ยังอยู่ข้างบนนะ
โอ้ ไอ้สัตว์แม่งเข้าหน้ากูเอ้ยฟุกจังวะ
โอ้ย ทำมาเราเล่นยากไอ้เหี้ย
อยู่ข้างล่างแล้วเหรอสโมกปิดดิใส่ไหนไปเลย
ไปไป ข้ามถนนเหรอ ข้างบนข้างบนข้างบน โอ้ยเหี้ยแม่งปืนดีจัด
ระวังนะ
ลงแล้วมั้ง
อะไรวะ
ลงมาแล้ว
ปิงปิง20อ่ะปิงผม20อ่ะมันตายระเบิดผมป่ะ
ไง
ไหน
ไหนอยู่ไหน
ข้างล่างอ่ะ
ไอ
เออ
อ๋อทำไม
ตัวนี้เนี่ยผมยิงไปโคตรเยอะคนดูน่าจะเห็นอยู่นะครับแต่แม่งไม่ตายมันแค่เกาะ
ไม่อยู่ใกล้แล้วปิงมัน 20
สอง
4เองนะคนดูผมเนี่ยกระสุน M9 นะครับดูดิ
หก
ยิงไปหลายนัดอะไม่ตายเลยเหลือเชื่อเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็เก็บของพี่เมาส์แล้วก็ถอนกำลังกันดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหมดแมปแล้วนะครับคนดูไม่มีใครเหลือแล้ว
มันยิงใครวะ
สี่อะ
เราก็เก็บของแบบชิวๆเลย
อ่ะ
ทุกคนดูดิดูเกาะมันดิหรือว่าผมยิงไม่โดนวะ
ลูกหนึ่ง ว่าลูกหนึ่งไอ้
เก็บของเสร็จแล้วเราไปดูของพี่เมากันต่อเลยดีกว่าไปเก็บของพี่เมาก่อน
เออ ไปเปิดตรงนั้นแล้วนี่หว่า
ตรงหน้าแดงเนี่ยน้องผมเนี่ยยิงไป 3 ตัวนะครับ
นี่มีทั้งก๊อกมีทั้ง VS มีทั้ง M1 อะไร
เหลือเชื่อคนดู น้องผมโคตรตึงอ่ะผมบอกก่อน ผมก็เก็บของไม่ค่อยเก่งนะครับคนดู แต่ก็พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะ เดี๋ยวเราเก็บของพี่เมาเสร็จก็ไปฟาร์มด้านในกันต่อเลยนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ ยังไงก็รู้อยู่แล้วขึ้นอย่างนี้ นี่ 80,000 นะครับเนี่ย ดูหน่อย เผื่อได้ซีดี
เฮ้ยเอาหน้าเลย
เผื่อได้ซีดี เผื่อได้ซีดี ซีดี 2จ้อง โอ้โห ของม่วง
เอาเหี้ยแล้วสร้อยมันออกแล้วไงใครจะเปิดกระฟ้าก็เปิดเลย
เคทิ้งไว้ไหนวะ เคทิ้งไว้หลัง
พี่แบงค์ลืมการ์ดฟ้าอย่างนี้ก็เสร็จผมนะครับ
เอ็นแย่ แต่งอย่างดีมันถอดสโคปไหนไป
นี่มัน
ของแดงไม่ได้เหรอ ทำไมต้องของทองวะเนี่ย ก็เก็บไปดีกว่าครับคนดูดีกว่าไม่ได้อะไรนะ
มันก็มีอยู่อย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวผมขอเพิ่มสปีดแล้วกันนะครับคนดู เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวฟาร์มยาวๆเลย เดี๋ยวถอนกำลังกันเลยดีกว่านะครับ เกมนี้เนี่ยก็ได้ 300,000 กว่าๆและได้ทั้งของทองทั้งกระสุนนะครับคุณดูก็ถือว่าได้อยู่นะครับสำหรับเกมนี้แต่ก็ไม่หลุดค่ากระสุนที่ยิงไปนะ <laughs> โอเค เราถอนกำลังกันเลยดีกว่านะครับ
ยิงไปหกตัว
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมเล่นปืนอะไรหรือว่าต้องการคอนเทนต์อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ
ตัว ออกล่าง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย